ด้วยค่ะ
คือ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 สิ่งสำคัญเนี่ยคือค่านิยม ค่านิยมเนี่ยคือศรัทธา
อืม ค่ะ
เวลาเราพูดถึงค่านิยมเนี่ยมันคือศรัทธา
ค่ะ
คือคือสิ่งที่เรานิยมว่ามันเป็นสิ่งดีงาม คือเป็นสิ่งที่เรามีความสุข อย่างนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่านิยมเนี่ยใช่ การให้เนี่ยควรเป็นค่านิยม
อืม
นะคะ มากไปลึกไปกว่านั้นเนี่ยแล้วเราจะให้อะไรอย่างไรแก่ใครเมื่อไหร่ เพื่อให้เกิดอะไร
อืม อืม
นี่มันคือรายละเอียดของสิ่งที่อยู่ข้างในนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการการเขียนการอวยพรเนี่ย มันคือการสร้างความเข้มแข็งของสัมพันธภาพ ระหว่างเรากับเพื่อน
อืม
หรือผู้ให้กับผู้รับ
ค่ะ
มันคือสื่อสัมพันธภาพเลยแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องทำให้มันมหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ อื
พลิกโฉม
ม
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน at educathai หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live